เจริญสมาธิแล้วจะรู้ได้ตามความเป็นจริงของขันธ์ห้า ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกขุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ก็ภิกขุย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งอะไร คือ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งรูป ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งเวทนา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งสัญญา ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งสังขาร ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย ก็อะไรเป็นความเกิดแห่งรูปอะไรเป็นความเกิดแห่งเวทนา อะไรเป็นความเกิดแห่งสัญญา อะไรเป็นความเกิดแห่งสังขาร อะไรเป็นความเกิดแห่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึง ย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูป เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในรูปความเพลินนั้นเป็นอุปทาน เพราะอุปทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาอยู่ซึ่งเวทนา ความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในเวทนาความเพลินนั้นเป็นอุปทาน เพราะอุปทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาอยู่ซึ่งสัญญาความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในสัญญาความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งสังขาร เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาอยู่ซึ่งสังขารความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในสังขารความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมสยบมัวเมาอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาอยู่ซึ่งวิญญาณความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใดในวิญญาณความเพลินนั้นเป็นอุปาทาน เพราะอุปาทานของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความเกิดแห่งรูปความเกิดแห่งเวทนา ความเกิดแห่งสัญญาความเกิดแห่งสังขารและความเกิดแห่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเป็นความดับแห่งรูปอะไรเป็นความดับแห่งเวทนา อะไรเป็นความดับแห่งสัญญา อะไรเป็นความดับแห่งสังขาร อะไรเป็นความดับแห่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูป เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูป ความเพลินในรูปย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลินจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งเวทนา เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งเวทนา ความเพลินในเวทนาย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลินจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งสัญญา เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งสัญญา ความเพลินในสัญญาย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลินจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งสังขาร เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งสังขาร ความเพลินในสังขารย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลินจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ ก็บุคคลย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งวิญญาณ เมื่อเขาไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งวิญญาณ ความเพลินในวิญญาณย่อมดับ เพราะมีความดับแห่งความเพลินจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายนี้เป็นความดับแห่งรูปความดับแห่งเวทนา ความดับแห่งสัญญาความดับแห่งสังขารและความดับแห่งวิญญาณ